เรามาดูแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง นะคะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารและผลหารหนึ่งหลัก โดยการหารยาวนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ หาผลหารและเศษโดยการหารยาวนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ สิบเก้าหารสองนะคะ จะเห็นว่าหนึ่งน้อยกว่าสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำสองไปหารสิบเก้านะคะ สองเท่าไหร่เป็นสิบเก้านะคะ สอง เก้า สิบแปดนะคะ ลบกันก็จะเหลือหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น สิบเก้าหารสองก็จะได้เท่ากับเก้าแล้วก็เศษหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ยี่สิบหกหารสามนะคะ อ่า เราก็จะนำสามไปหารยี่สิบหกนะคะ เพราะว่าสองน้อยกว่าสามนะคะ เราก็จะทำการหาว่าสามคูณอะไรได้ยี่สิบหกนะคะ ก็จะได้สาม แปด ยี่สิบสี่นะคะ ลบกันก็จะเหลือสองนะคะ เพราะนั้น ยี่สิบหกหารสามก็จะได้เท่ากับแปด เศษสองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันนะคะ หกสิบสามหารแปดนะคะ เราก็จะหาว่าแปดเท่าไหร่เป็นหกสิบสามนะคะ เราก็จะได้แปด เจ็ดนะคะ ห้าสิบหกนะคะ ลบกันก็จะเหลือเจ็ดนะคะ อ่า ดังนั้น หกสิบสามหารแปดก็จะได้เท่ากับเจ็ด เศษเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อสี่ ห้าสิบสามหารเจ็ด เราก็จะหาว่าเจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบสามก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะคะ ลบกันเหลือสี่นะคะ ดังนั้น ห้าสิบสามหารเจ็ดก็จะได้เจ็ดแล้วก็เศษสี่นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ห้านะคะ สามสิบห้าหารหกนะคะ เราก็จะหาว่าหกคูณอะไรได้สามสิบห้าก็จะได้หก ห้า สามสิบนะคะ ลบกันก็จะเหลือห้า ดังนั้น สามสิบห้าหารหกก็จะได้ห้า เศษห้านะคะ ต่อไปข้อหก ยี่สิบเอ็ดหารห้าก็จะได้ห้าเท่าไหร่เป็นยี่สิบเอ็ดก็คือห้า สี่เป็นยี่สิบนะคะ ลบกันเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ดหารห้าก็จะได้เท่ากับ สี่ เศษ หนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ เจ็ดนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดหารเก้านะคะ เราก็จะหาว่า เก้าคูณอะไรได้ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า เจ็ด หกสิบสาม นะคะ ลบกันเหลือ แปด นะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเอ็ดหารเก้าก็จะได้ เจ็ด เศษ แปด นะคะ ต่อไปข้อ สามสิบเก้า หารสี่ เราก็จะหาว่า สี่ คูณอะไรได้ สามสิบเก้า นะคะ ก็จะได้ สี่ เก้า สามสิบหก นะคะ ลบกันเหลือ สาม ดังนั้น สามสิบเก้า หารสี่ ก็จะได้ เก้า เศษ สาม นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ เก้า กันนะคะ อ่า สิบสาม หารสอง นะคะ สอง เท่าไหร่เป็น สิบสาม สอง หก สิบสอง ลบกันเหลือ หนึ่ง นะคะ สิบสาม หารสอง ก็จะได้ หก เศษ หนึ่ง ข้อสิบ ก็ สาม เท่าไหร่เป็น สิบสี่ สาม สี่ สิบสอง นะคะ ลบกันเหลือ สอง ก็จะได้ สี่ เศษ สอง นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด หารสี่ นะคะ สี่ เท่าไหร่เป็น ยี่สิบเอ็ด สี่ ห้า ยี่สิบ ลบกันเหลือ หนึ่ง นะคะ ยี่สิบเอ็ด หารสี่ ก็จะได้ ห้า เศษ หนึ่ง นะคะ ข้อสิบสอง สี่สิบสี่ หารห้า เราก็จะหาว่า ห้า เท่าไหร่เป็น สี่สิบสี่ ก็จะได้ ห้า แปด สี่สิบ ลบกันเหลือ สี่ นะคะ สี่สิบสี่ หารห้า ก็จะได้ แปด เศษ สี่ นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม หารหก ก็จะได้ หก เท่าไหร่เป็น ยี่สิบสาม หก สาม สิบแปด นะคะ ลบกันเหลือ ห้า ยี่สิบสาม หารหก ก็จะได้ สาม เศษ ห้า นะคะ ข้อสิบสี่ ยี่สิบห้า หารเจ็ด ก็จะได้ เจ็ด สาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลบกันเหลือ สี่ ยี่สิบห้า หารเจ็ด ก็จะได้ สาม เศษ สี่ นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สิบห้า นะคะ ยี่สิบเจ็ด หารแปด ก็จะได้ แปด สาม ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือ สาม นะคะ ยี่สิบเจ็ด หารแปด ก็จะได้ สาม เศษ สาม นะคะ ต่อไปข้อ สิบหก นะคะ สิบเก้า หาร เก้า เราก็จะได้ เก้า สอง เท่ากับ สิบแปด นะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง สิบเก้า หาร เก้า ก็จะได้ สอง เศษ หนึ่ง นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อ สอง ใหญ่นะคะ หาผลหารและเศษโดยการหารยาวนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สิบห้า หาร สอง นะคะ สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ สอง เป็นตัวหาร สอง เท่าไหร่เป็น สิบห้า สอง เจ็ด สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น สิบห้า หาร สอง ก็จะได้ เจ็ด เศษ หนึ่ง นะคะ ต่อไปข้อสอง สิบหก หาร สาม นะคะ สิบหก เป็นตัวตั้งนะคะ สาม เป็นตัวหาร สาม เท่าไหร่ สิบหก สาม ห้า สิบห้า นะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง นะคะ เพราะนั้น สิบหก หาร สาม ก็จะได้ ห้า เศษ หนึ่ง นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ สาม นะคะ ยี่สิบห้า หาร สี่ ยี่สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ สี่ เป็นตัวหาร สี่ เท่าไหร่เป็น ยี่สิบห้า สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง ดังนั้น ยี่สิบห้า หาร สี่ ก็คือ หก เศษ หนึ่ง นะคะ ต่อไปข้อสี่ ยี่สิบเก้า หาร ห้า นะคะ ยี่สิบเก้า เป็นตัวตั้งนะคะ ห้า เป็นตัวหาร ห้า เท่าไหร่เป็น ยี่สิบเก้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ ลบกันเหลือ สี่ ยี่สิบเก้า หาร ห้า ก็จะได้ ห้า เศษ สี่ นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ ห้า นะคะ สามสิบแปด หาร หก นะคะ สามสิบแปด เป็นตัวตั้งนะคะ หก เป็นตัวหารนะคะ หก เท่าไหร่ สามสิบแปด หก หก สามสิบหก นะคะ ลบกันเหลือ สอง นะคะ สามสิบแปด หาร หก ก็จะได้ หก เศษ สอง นะคะ ต่อไปข้อ หก นะคะ สามสิบ หาร เจ็ด นะคะ สามสิบ เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ เจ็ด เป็นตัวหารนะคะ เจ็ด เท่าไหร่ สามสิบ เจ็ด สี่ นะคะ ยี่สิบแปด นะคะ ลบกันเหลือ สอง นะคะ สามสิบ หาร เจ็ด ก็จะได้ สี่ เศษ สอง นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ เจ็ด นะคะ สามสิบห้า หาร แปด นะคะ สามสิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ แปด เป็นตัวหารนะคะ แปด สี่ สามสิบสอง นะคะ ลบกันเหลือ สาม นะคะ สามสิบห้า หาร แปด ก็จะได้ สี่ เศษ สามนะคะ ต่อไปข้อแปด ยี่สิบแปดหารเก้านะคะ ยี่สิบแปดเป็นตัวตั้งนะคะ เก้าเป็นตัวหาร ก็จะได้ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ ลบกันเหลือ หนึ่งนะคะ ยี่สิบแปดหารเก้าก็จะได้ สาม เศษ หนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่เก้ากันนะคะ สิบเอ็ดหารสอง สิบเอ็ดเป็นตัวตั้งนะคะ สองเป็นตัวหารก็จะได้ สอง ห้า เป็น สิบนะคะ ลบกันเหลือ หนึ่งนะคะ สิบเอ็ดหารสองก็จะได้ ห้า เศษ หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ สิบ ยี่สิบหารสามก็จะได้ ยี่สิบเป็นตัวตั้ง สามเป็นตัวหารนะคะ สาม หก สิบ แปด ลบกันเหลือ สองนะคะ ยี่สิบหารสามก็จะได้ หก เศษ สองนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเก้าหารสี่ ยี่สิบเก้าเป็นตัวตั้ง สี่เป็นตัวหารนะคะ ก็จะได้ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง ยี่สิบเก้าหารสี่ก็จะได้ เจ็ด เศษ หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ สิบสอง สามสิบสามหารห้านะคะ สามสิบสามเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ ห้าเป็นตัวหารนะคะ ก็จะได้ ห้า หก สามสิบนะคะ ลบกันเหลือ สาม สามสิบสามหารห้าก็จะได้ หก เศษ สามนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สิบสามนะคะ สี่สิบเอ็ดหารหก สี่สิบเอ็ดเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ หกเป็นตัวหารนะคะ เราก็จะได้ หก หก สามสิบหกนะคะ ลบกันเหลือ ห้านะคะ สี่สิบเอ็ดหารหกก็จะได้ หก เศษ ห้านะคะ ต่อไปข้อ สิบสี่นะคะ สามสิบแปดหารเจ็ด สามสิบแปดเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็เจ็ดเป็นตัวหารนะคะ ก็จะได้ เจ็ด ห้า สามสิบห้านะคะ ลบกันเหลือ สาม สามสิบแปดหารเจ็ดก็จะได้ ห้า เศษ สามนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบห้านะคะ สี่สิบสองหาร แปดนะคะ สี่สิบสองเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ แปดเป็นตัวหารนะคะ ก็จะได้ แปด ห้า สี่สิบ ลบกันเหลือ สองนะคะ สี่สิบสองหารแปดก็จะได้เท่ากับ ห้า เศษ สองนะคะ ต่อไปข้อ สิบหกนะคะ ห้าสิบสามหารเก้า ห้าสิบสามเป็นตัวตั้ง เก้าเป็นตัวหารนะคะ ก็จะได้ เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ลบกันเหลือ แปด นะคะ ห้าสิบสาม หาร เก้า ก็จะได้ ห้า เศษ แปด นะคะ